มาสายศาลแม่ศรีนวล ศาลพันท้ายนรสิงห์จับหวย
เรือนไทยเดินตรงไปได้เลยนะครับสำหรับเรือนไทยเนาะ
หกหกแปดเอา
จะขึ้นไปไหว้สมเด็จพุทธเจ้าเสือบนเรือนไทยก็เชิญได้นะครับ
หกแปด
มีผู้ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวอยู่บนโน้นนะครับ ใครจะมาบริจาคเป็นเงินสดก็ได้นะครับสำหรับ ผู้ที่มีความประสงค์อยากจะร่วม
ไม่นานละหยิบเอาเลย
บริจาคเป็นเงินสดเพื่อซื้อน้ำดื่มเข้าสู่โรงพยาบาลสนามวัฒนาแฟคทอรี่ก็เชิญได้นะครับทำบุญกันได้ตามกำลังศรัทธาตามอัธยาศัยเช่นเดียวกันนะครับ
ปึ๊บ ได้สอง ได้สองอีกตัวหนึ่ง มันจะมาสองไงสองห้าเปล่าวะเออ
สำหรับผู้ที่มีความประสงค์อยากจะบริจาคเงินเพื่อซื้อน้ำดื่มเข้าสู่โรงพยาบาลสนามก็เชิญได้นะครับ
หนึ่งหกมันออกไปแล้วเนี่ย หกก็เป็นเจ็ดเอาใหม่ใหม่
ทำบุญทำกุศลกันได้เลยนะครับซึ่ง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับที่เรา เปิดรับบริจาคจากพี่น้องท่านสาธุชนคนใจบุญทุกๆท่านนะครับซึ่งเป็นเงินสดนะครับทั้งเสาร์และอาทิตย์ได้เป็นจำนวนเงิน
มันเลข เลขสาม
หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบบาทนะครับ
สองสามนะครับ สองสองสาม
ได้ดำเนินการจัดซื้อน้ำดื่มขนาดหนึ่งจุดห้า
มองไม่เห็นเลย
ลิตรเป็นจำนวนหกร้อยแพ็ค
เลขสามเลขห้าก็ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นเลขสามโอเค
แล้วนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับ
ขอแม่ศรีนวลได้
พี่น้องท่านสาธุชนคนใจบุญทุกๆท่านที่
สองสองสาม
บริจาคเป็นเงินสดเพื่อซื้อน้ำดื่มเข้าสู่โรงพยาบาลสนามวัฒนาแฟคทอรี่ก็เรียนเชิญกันนะครับขออนุโมทนาบุญเนาะ
สามสี่ห้ารวมเป็นสองห้านะครับ อืมสองสองสามแม่ศรีนวล ศาลพ่อพันท้าย พันท้ายนรสิงห์กรุ
หรือ และ สำหรับผู้ที่บริจาคน้ำดื่มกันมาเป็นแพ็คๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ได้จัดส่งเข้าสู่โรงพยาบาลสนามวัฒนาแฟคทอรี่เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ
สาธุศาลพ่อพันท้ายนรสิงห์ เมื่อกี้ขอแม่ศรีนวล ศาลแม่ศรีนวลเมื่อกี้ได้สองสองห้ารวมเป็นเอ้ยไม่ใช่ดิ
นี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะลดประมาณ
สองสองสาม สาธุ
สามสิบถึงสี่สิบแพ็คนะครับซึ่งเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับส่วนขนาดกลางนะครับที่ทางแม่ค้าศูนย์อาหาร มอบน้ำดื่มมาให้เป็นจำนวนสามสิบเจ็ดแพ็คก็ได้นำเข้าสู่มูลนิธินะครับเพื่อไปจัดเป็นถุงยังชีพ
นี่หลักประหาร
มอบให้กับผู้ที่
พันท้ายนรสิงห์
กักตัวหรือว่าผู้ยากไร้นะครับที่อยู่ในตำบลพันท้ายนรสิงห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน
อ๋อ
นะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับ บุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลบริจาค
หลักประหาร
น้ำดื่มเข้าสู่โรงพยาบาลสนามก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับมาทำบุญทำกุศลเป็นเจ้าภาพเพื่อซื้อน้ำดื่มเข้าสู่โรงพยาบาลสนามเชิญได้เลยนะครับ
สาธุ นั้นพันท้ายนรสิงห์นะครับ
ทำบุญกันได้ตามอัธยาศัยเนาะเรียนเชิญนะครับ
ได้สอง สองสามรวมเป็นห้าสอง
เชิญนะครับธูปเทียนอยู่ซ้ายมือได้เลยนะครับหยิบได้เลยเนาะส่วน
ห้าสอง ห้าสองห้าสาม สามสองมี
ปัจจัยก็ใส่ที่ตู้ทางด้านหลังค่ะตู้เทียนนั่นแหละจ้ะ
มีกุมารด้วย มีกุมารด้วย
ใส่ตู้กันได้ตามกำลังศรัทธานะ
กุมารด้วยมีเซมสี่
เชิญกันทุกท่านทุกคนนะครับเรียนเชิญกันนะครับ
มีเซมสี่อยู่นู่น ไม่เอาละเอาจับทีเดียวพอจบ
ทำบุญทำกุศลกันได้ตามอัธยาศัยเนาะ
พันท้ายนรสิงห์นะครับพันท้ายนรสิงห์
เรียนเชิญนะครับ มาที่ด้านนี้ก็ได้นะครับมันจะได้ไม่แออัดนะ เรียนเชิญนะครับมาเดินมาทางด้านนี้บ้างก็ได้นะครับมันจะได้ไม่แออัดนะครับ
เอ้โอ๊ตไปไหนวะเนี่ย
เรียนเชิญนะครับตู้เทียนแผ่นทองก็อยู่ซ้ายมือเลยจ้าตู้พลาสติกแล้วก็ตู้เสียงสูงประจำวันเกิดนะใส่
หาไม่เจอเลย ลอตเตอรี่บานเลย
ตู้นะจ๊ะตู้ที่ใส่สำหรับธูปเทียนก็อยู่ด้านหลังค่ะธูปเทียนอะไรจ้าเรียนเชิญกันได้เลยนะจ๊ะเชิญนะจ๊ะ ทำอะไรดีจ๊ะเชิญได้เลยจ้ะสอบถามได้เนาะ
ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ
เรียนเชิญนะครับ
จะมาขอแล้วเราขอมาแล้ว
ตู้ใส่ปัจจัยก็อยู่ด้านหลังค่ะตู้เทียนอะไรจ้า ไม่ต้องไปมองหาดอกไม้นะเพราะเรายังมีดอกไม้ท่านไม่ได้นะครับถ้าแต่ถ้าท่านเอาไปเองเราอนุญาตนะครับแต่ถ้ามาหาที่นี่เรายังมีให้ท่านไม่ได้นะครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า มันยังไม่หมดไปสักทีเดียวนะครับเราก็เลยต้องของดไว้ก่อน
เราไม่ได้เอากล้อง
นะครับเรียนเชิญกันได้ทำบุญทำกุศลกันได้ตามอัธยาศัยเนาะเรียนเชิญนะครับ ใครจะมาร่วมบริจาคเป็นเจ้าภาพต่อเรือพระที่นั่งเอกชัยก็เชิญได้นะครับทางด้านนี้ได้เลยนะครับทำบุญกันได้ตามกำลังศรัทธาตามอัธยาศัยนะแต่ถ้าหนึ่งร้อยบาทมาผมมีเหรียญ
ไม่ได้เอากล้องลงมา
นะครับ เหรียญจะมอบให้นะครับเป็นเหรียญของพ่อบรรทายนะทำอะไรดีจ๊ะ ทำอะไรดีจ๊ะ น้ำดื่มนะเชิญนะครับเชิญครับเชิญครับ อืมอนุโมทนาบุญจ้าใส่กล่องนี้เลยจ้าสาธุจ้า อันนี้ไป สาธุอนุโมทนาบุญนะขอให้
ไก่เป็นหัวทิ่ม ข้างหน้าไก่
พ่อชายเราถึงปกป้องคุ้มครองตลอดไปนะไปที่ไหนก็ไม่อดไม่อยากนะครับร่วมบริจาคมา
ไก่เพียบนะครับไก่เพียบเลย
เพื่อซื้อน้ำดื่มเข้าสู่โรงพยาบาลสนามที่หกสิบบาทนะครับ
หืมสวยมากไก่
มาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนครับ
สองสองสาม
โอ้ มาจาก